ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำเค้กกล้วยน้ำว้าในหม้อไม่ง้อเตาอบกันนะคะ ถึงแม้สูตรนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าทำออกมารสชาติอร่อยไม่แพ้กล้วยหอมเลยค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกงอม ถ้าลูกใหญ่หน่อยจะใช้ที่ 5 ลูก ลูกเล็กก็จะใช้ที่ 6 ลูก นำกล้วยมาปอกเปลือกแล้วหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลง และกล้วยอีก 2 ลูกก็สไลด์เป็นชิ้นบางๆ เพื่อตกแต่งหน้าเค้ก รวมกล้วยทั้งหมดสูตรนี้จะใช้ที่ 7 ลูกค่ะ และก็จะมีลูกเกดสำหรับลูกเกดก็นำไปล้างน้ำก่อนนะคะ ลูกเกดจะได้นุ่มๆไม่แข็งกระด้างเวลาเรานำไปอบ แล้วนำกล้วยมาบดให้ละเอียด จากนั้นก็พักไว้ก่อน แล้วมาเตรียมตีไข่กันต่อไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟอง เกลือป่นเศษ1/3ช้อนชา ตีไข่ขาวและไข่แดงให้เป็นเนื้อเดียวกันจนเนียน แล้วเติมน้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลโอถึง 80 กรัม น้ำตาลอ้อยก็จะช่วยให้มีกลิ่นหอมแล้วก็เพิ่มสีสันให้น่าทานอีกด้วยนะคะ เบกกิ้งโซดาเศษ1/3ช้อนโต๊ะ นมข้นจืด 40 ml น้ำมะนาวครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วตีส่วนผสมให้เข้ากันขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาที และส่วนใหญ่น้ำตาลอ้อยหรือว่าน้ำตาลโอถึงมักจะมีก้อนเล็กๆเราจะนำมากรองก่อนนะคะ ส่วนไหนที่เป็นก้อนเล็กๆก็ใช้ช้อนบี้ๆให้แตกด้วยค่ะ แล้วมาเตรียมร่อนแป้งกันต่อ เติมผงฟูลงไป 2 ช้อนชา แป้งว่าวหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม แล้วค่อยๆตะล่อมแป้งและคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เติมกล้วยที่เราบดไว้ลงไป คนให้เข้ากันและก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการเติมน้ำมันค่ะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ถ้าหากไม่มีน้ำมันรำข้าวจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะที่ 100 ml แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันใช้เวลาก็ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็เติมลูกเกดถ้าหากมีธัญพืชอื่นๆก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมพิมพ์กันต่อทาน้ำมันที่พิมพ์ขนมจะได้ไม่ติดพิมพ์ โรยลูกเกดแล้ววางกล้วยลงไปก่อนเวลาเราคว่ำหน้าขนมจะได้ดูน่าทาน แล้วเทแป้งลงไปในพิมพ์ไม่ต้องเทให้เต็มนะคะเผื่อแป้งจะขึ้นฟูด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็กระแทกพิมพ์นิดนึงนะคะเพื่อไล่ฟองอากาศ แล้วก็โรยลูกเกดแล้วก็กล้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็นำหม้ออลูมิเนียมที่เราจะอบขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็อย่าลืมหาตะแกรงมารองก้นหม้อด้วยนะคะ เปิดไฟอ่อนๆจะวอร์มหม้อก่อนที่5นาที ครบเวลาแล้วก็นำขนมลงไปอบเลยค่ะ ปิดฝาตั้งเวลาอบครั้งแรกที่30นาทีก่อน พออบครบ30นาทีก็มาเปิดดูขนมนะคะว่าสุกหรือยัง วิธีเทสขนมว่าสุกหรือยังก็นำไม้เสียบลูกชิ้นเสียบลงไปตรงกลางขนม ถ้าหากมีขนมติดไม้ขึ้นมาชื้นๆแบบนี้ก็แสดงว่าขนมยังไม่สุกจะอบต่ออีก20นาทีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านแต่แนะนำให้ใช้ไฟอ่อนๆในการอบนะคะขนมของเราจะได้สุกทั่วถึง ด้านล่างจะได้ไม่ไหม้ก่อนที่ข้างบนจะสุกค่ะและนี่ยายแต้วใช้เวลาอบขนมทั้งหมด50นาที มาดูก้นหม้อของเรานะคะว่ายังอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ยค่ะก้นหม้อก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะและกลิ่นขนมก็หอมน่าทานมากๆเลยค่ะปิดไฟยกขนมออกจากหม้อแล้วพักไว้ให้เย็นก่อน เนี่ยค่ะสีของขนมที่อยู่ด้านล่างของพิมพ์นี่สีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ หรือถ้าหากท่านไหนต้องการราดหน้าด้วยน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำก็จัดได้ตามชอบเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ขนมเค้กทำง่ายๆได้ที่บ้านรสชาติอร่อยๆเนื้อนุ่มๆถึงแม้ไม่มีเตาอบเราก็สามารถทำขนมอร่อยๆง่ายๆได้ที่บ้านแล้วนะคะสูตรนี้อร่อยจริงๆยายแต้วอยากให้ทุกๆท่านลองไปทำทานกันดูค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายแต้วด้วยนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ